สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำเมนูนมโรงเรียนกันนะ เมนูที่ทำจากนมโรงเรียนค่ะ ช่วงนี้นะคะคิดว่าหลาย ๆ บ้านน่าจะมีปัญหาเหมือนกัน นั่นก็คือได้รับนมโรงเรียนมาเยอะมากเลยนะคะ แล้วกลัวว่าจะทานไม่ทันทานกันไม่หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีเมนูจากนมโรงเรียนมานำเสนอค่ะ วันนี้นะคะแอนจะทำเมนูกรีกโยเกิร์ตนะคะ จากนมโรงเรียนค่ะนี่นะคะ วันนี้เราจะใช้นมโรงเรียนทั้งหมด 10 กล่องนะคะ ปริมาณเนี่ยเขาจะกล่องละ 200 ml นะ เพราะฉะนั้นก็คือ 2 ลิตรนะคะ เทลงไปในหม้อเลย นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะนำนมไปตั้งไฟค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็จะนำนมมาตั้งไฟนะคะ เอ็นจะใช้ไฟกลางๆนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเราจะไม่ได้ตั้งไฟให้นมเดือดนะคะ พร้อมกับเซตเวลาไว้ด้วยนะคะ เซตทำไม่ใช่เซตเวลาสิ เซตอุณหภูมินะคะ เอ็นจะให้เขามีความร้อนอยู่ที่ประมาณ 82 องศาเซลเซียสนะคะ ถ้าเกิดว่าตัววัดอุณหภูมินะคะ ก็ไปถึง 82 แล้วเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะปิดความร้อนเลยนะคะ เราจะไม่ต้มนมให้เขาจนเดือดนะคะ นอกจากจะเป็นแบบดิจิตอลที่แอนใช้แล้วนะ ถ้าคุณผู้ชมมีแบบนี้นะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมก็เอา จิ้มลงไปเลยนะ ส่วนของแบบเข็มนี่เขาก็จะมีแบบที่จับขอบหม้อมาด้วยนะ ถ้าคุณผู้ชมไปซื้อก็ลองดูแบบนี้นะคะ ก็สะดวกดีไม่ต้องจับตลอดเวลานะคะสำหรับในช่วงที่ตั้งไฟก็อย่าลืมคนนมไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้นมเนี่ยเขาไหม้ติดก้นกระทะนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะคุณผู้ชมจะเริ่มเห็นมีฟองขึ้นมาตรงขอบๆแบบนี้นะ ตรงนี้นะคะ ขอบหม้อนะคะ นี่แบบนี้นะคะก็คือจะยังไม่เดือดนะคะ แต่เริ่มมีฟองขึ้นมาแบบนี้นะ โอเค แบบนี้ปุ๊บปิดไฟเลยนะคะ นี่จะสังเกตนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ พอได้แบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะทิ้งไว้นะคะ รอให้นมเย็นตัวลงนะคะ รอให้เขาเย็นตัวลงมานะคะ ที่ประมาณ 46 องศาเซลเซียสนะคะเอ็นจะตั้งเวลาเอาไว้แบบนี้นะ ก็จะตั้งอุณหภูมิเอาไว้นี่นะคะ นี่นะคะ สำหรับใครที่มีแบบปักนะคะ ก็ปักทิ้งไว้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็รอเช็คอุณหภูมิจากหน้าปัดของ เทอร์โมมิเตอร์นะคะ แค่นี้ก็คือปล่อยทิ้งไว้เลยค่ะ ง่ายมากๆ พอได้อุณหภูมิแล้วเนี่ยเราค่อยใส่โยเกิร์ตหัวเชื้อลงไปนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ โยเกิร์ตของเรานะคะ โยเกิร์ตไม่ใช่สิ นมของเรานะคะ ก็อุณหภูมินะคะ ลดลงมาจนถึง 46 องศาเซลเซียสแล้วนะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติ ตักใส่ลงไปนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย คนนะคะ คนให้เข้ากัน ค่อยๆคน ถ้ามีเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ก็ดีค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าเกิดว่าร้อนเกินไปเนี่ย จุลินทรีย์ในโยเกิร์ตเนี่ย เวลาเราใส่ลงไปในผสมเนี่ย เขาตายซะก่อนนะคะ <laughs> มันก็จะไม่ได้เป็นโยเกิร์ตนะคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้แบบนี้นะคะ 1 คืนด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ เรามาดูกันว่าโยเกิร์ตของเรานะคะ สุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาละค่ะ ผ่านไปแล้ว 1 คืนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะ โยเกิร์ตของเรากันดีกว่านะคะ ก็จะได้เนื้อโยเกิร์ตแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม นี่นะคะ เนียนมาก นี่นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบทานโยเกิร์ตแบบธรรมดานะคะ ก็สามารถที่จะตักแบ่งใส่ถ้วยนะคะ แบบนี้ก็คือทานได้เลย อันนี้ก็คือโยเกิร์ตธรรมดาที่เราทานกันนะคะ แต่ว่ากรีกโยเกิร์ตนะคะ ก็จะมีการนำน้ำออกนะคะ เพื่อความเข้มข้นอีกนะคะสำหรับกรีกโยเกิร์ตที่เราจะทำในวันนี้นะแอนก็จะเตรียมตะแกรงนะคะ แล้วก็ชามใบใหญ่ๆมาแบบนี้นะ วางผ้าขาวบางลงไปนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะนำเอาโยเกิร์ตที่เราได้ที่ผ่านการพักมา1คืนแล้วเนี่ยนะคะ เทลงไปนะคะ เทเลยโอเค แล้วในระหว่างนี้เนี่ยน้ำเขาก็จะหยดลงไปข้างล่างนะคุณผู้ชม ก็จะเป็นการกรองเอาน้ำนะคะ ลงไปข้างล่าง เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะห่อเอาไว้นะคะ แล้วก็จะปล่อยให้น้ำเวย์ส่วนเกินนะคะ เขาค่อยๆหยดลงไปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวแอนจะห่อนะคะ แล้วก็จะเก็บเอาไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงค่ะ โอเค ตอนนี้ก็จะหาพลาสติกนะคะ มาคลุมไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยแอนก็จะยกเขาเข้าตู้เย็นไปทั้งแบบนี้เลยนะคะ ด้านใต้นี้นะคะคุณผู้ชม เขาก็จะมีในส่วนของเวย์โปรตีนนะคะ น้ำส่วนเกินที่กำลังหยดลงไปอยู่นะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้เลยนะคะ เดี๋ยวอีก 6-8 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเขาอีกทีนึงค่ะ
8 ชั่วโมงแล้วนะคะ เรามาแกะดูน้องกรีกโยเกิร์ตกันเลยดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีน้ำส่วนเกินนะคะ ที่เป็นเวย์โปรตีนเนี่ยหยดออกไปเยอะพอสมควรเลยนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะเราก็จะนำเวย์โปรตีนตัวนี้เนี่ยเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าน้องจริงๆแล้วมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ และในส่วนของโยเกิร์ตเนี่ยเราก็จะนำมาตีให้เนียนนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าในส่วนของการพักให้น้ำหยดลงไปเนี่ยเขาจะยังมีบางส่วนที่เป็นก้อนๆนะคะ พอเนียนเสร็จแล้วก็สามารถที่จะเทเก็บเข้าไปในขวดนะคะ หรือว่าเหยือกเก็บเอาไว้ทานได้เลยค่ะ แบบนี้ก็จะได้ปริมาณนะคะ ประมาณ 1 ขวดครึ่งนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้ทานอร่อยๆได้เลยนะคะ เป็นการแปรรูปนมโรงเรียนที่มีจำนวนมากๆนะคะ มาทำเมนูที่หอมอร่อยนะคะ กรีกโยเกิร์ตสูตรนี้เนี่ยรับรองว่าหอมมันมากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ
สำหรับขวดเก็บโยเกิร์ตแบบนี้นะคะ แอนก็หาซื้อมาตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคุณผู้ชม มันเป็นฝาที่มันแบบสามารถที่จะเขียนวันที่ที่เราผลิตได้นะคะ แบบนี้ก็สะดวกดีนะคะ จะได้ทราบว่าเราเนี่ยผลิตโยเกิร์ตมาวันไหนนะคะ แล้วก็ควรจะทานให้หมดภายใน 3 วันนะคะ แบบนี้เนี่ยก็ทำแล้วก็ เก็บไว้ทานได้เลยนะคะ สะดวกดีมากๆเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่อง AnnMade กันด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ